จะได้พ่อเขียนแล้วบ่
ครับ
คำนวณแล้วบ่
ครับได้แล้วนี่ได้ที่มั่นใจเลยงวดก่อนนั้นได้
เอ้า งวดก่อนเป็นไงครับพ่อ
ได้เจ็ดเก้า
งวดก่อนเลยนะ
ครับงวดนั้นเจ็ดเก้าเต็มนะเก้าเจ็ดนะ
อืม
แต่วันนี้ก็ไปกลับเอานี่
ครับ
ว่ามาพลาดแล้วนี่นะ
งวดนี้นะ
ครับ
ถูกทุกงวด
ถูกแทบทุกงวดแหละเว้นก็งวดหนึง
ถูกแทบ อืม
ออกแทบทุกงวด
ออกแทบทุกงวดเนาะ
ครับ
สูตรของพ่อสนองเนาะ
ลองลองดูนี่ครับ
สูตรพ่อสนองเป็นสูตร
ครับ
บนล่างบอกแล้วบอกครับ
ครับพูดบนล่างเลยเนี่ยชื่อบนล่างแหละ
อืม บนล่างไงเนาะ
บนล่างจะไม่ค่อยพลาดหรอก
ครับไม่ใครพลาด
ครับนอกจากไม่มีเวลาทำ
อืมน้อง
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
พ่อใหญ่หนองเลยสามแยกมา งานที่สอง
พี่น้องกินเลย
ตาล
ตัวใดก็พอ
ตาลอ่อนตาลอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทำให้กู
ลองดูก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเราบ่ทันได้เฮ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
บอกเดี๋ยวมันเฮ็ดให้กู
โอ้นี่เด้
เดี๋ยวงวดก่อนเขาก็ถูกกันได้หรอ
อืม
งวดก่อนนะ
งวดก่อนก็ถูกกัน
มันเขาอยู่
อ่ะเอาพ่อใหญ่หนองพาไปแล้ว
เอาเราก็
เขา
มา
เลยบ่ได้ทำหมด
แทบทุกงวดแหละ อืมแต่ว่า
งวดนี้
ก็ได้งวดละห้าสิบงวดละร้อยได้ละบ่ได้หลาย
เอามาเขิกเราหน่อยหนึ่งเขามา
โบเรียนหลายนะ
อ่ะพี่น้องถ้าใดเด้อเดินทางมาทางข้ามขาดหนองสองห้องกะแวะมาหาพ่อใหญ่หนองได้นะครับ อยู่
เดือน
ทางไปหนองสองห้องเนาะมุ่งหน้าเข้าที่ประมาณล้านที่สอง
วันละหมื่น
ยาเป็นยาทอง
เป็นยาระบายท้องก็ได้
จ้าเป็นยาเก็บเก็บทองนี่กินนั่นนี่แนวนี่ต้องทองตัง
อืม ตาลตาลอ่อน
มันมาผาดว่ะ
ตาลอ่อนนะครับ
ปาดอยู่แต่เป็นยาเด้
อ๋อ
ปีหนึ่งนี้จากเทือ
ปีหนึ่งที่หนึ่งปีหนึ่งที่หนึ่ง
ปีละครั้ง
ครั้งเดียว
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ปีใหม่มาแม่นเลยปีเดือนพฤษภา
อืม อืม สามถุงร้อย
อ่าสามถึงร้อย
อืม
นี่ครับ
หากินยากด้วยครับพี่น้องนี่
กินยา
ของสูง
อาหารสูงของสูง
ของสูงนี่นี่
ก็ของทางขาด
บอกตานี่ตะแต่กี้แตะก้อนนี่
ด้วย
เหมาลูกตาลอ่อนนะเด้อ
เหมาลูกตาลเลย
บ่าวอีสานนี่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอาไปสูตร
เออ
เราจะเหมาไว้ก่อน
รายได้ไม่ธรรมดาแม่นบ่
<laughs> เหมาไว้ก่อน
เอาเอาสามคนเลยนะ
รายได้ไม่ธรรมดาวันละหมื่น
สามคนเลยครับทำให้
เราได้
นะครับ
สามถุง
หลักแสน
ในช่วงฤดู
ทำให้สามคนเลยครับ
จ้าจ้า
บ่าวอีสานเหมาให้
อ่ะตัวนี้
เบ้ย
อ่ะตัวนี้จานนี่
เพราะว่าบ่าวอีสานจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้ดิ
เตี้ย ซื้อพร้อมแถมพร้อม
สีพร้อมแถมพร้อม
โอ้แล้วแถมพร้อมปกตินี่สามถุงร้อยเนาะ
เตี้ย
จ้าให้สี่ถุงเลย
ฮะ โอ
อันนี้ให้สี่ถุง้เลย
จ้า
เหมาพิเศษแถมให้กิน
ฮะ
กินกินนี่บ่นี่ไอ้เจ้าให้อีก
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ผมที่อันนั้นถาวเรียกน้ำมันน้อง
เออเอาค่อยทาเอาซะทีเดียว
เราอยู่ใส่แล้วปะใส่
เรากำลังทำอยู่
เรากำลังคำนวณอยู่บ่ ถึงสูงวัดเป็นบ่ครับ
ถูกอยู่งวดห้าสิบบาทนี่
ถึง เท่าไหร่นะ
งวดละห้าสิบ
เมื่อละห้าสิบ
จ้าบ่หลาย
เมื่อไหร่ เออถ่ายมึง <laughs> ฮะ
บ่หลายแล้วงวดละห้าสิบย่านมันบ่มีเงินเนาะ
งวดละห้าสิบ
จ้า
งวดละห้าสิบนะ
ห้าสิบบาทนี่แม่
ห้าสิบบาทถึงสูงวัด
จ้าพอได้อยู่
พอได้อยู่
งวดของเรา
ถึงสูงวัดของเราอยู่
จ้าเป็นแนวทาง
เหมือนแนวทางบ่ เราไปใส่เราไปใส่
แนวทางเราไปเฮ็ดอยู่
เราไปคำนวณอยู่บ่
จ้า
โอ้ ถึกสูงวัดอยู่
จ้า
แต่บ่ถึกหลาย
ถูกหลาย
เอาสูตรคำนวณ พ่อสนองนะครับรอติดตามกัน
ก็สนอง
จะได้พ่อเขียนแล้วบ่
ครับ
คำนวณแล้วบ่
ครับได้แล้วนี่ได้ที่มั่นใจเลยงวดก่อนนั้นได้
เอ้า งวดก่อนเป็นไงครับพ่อ
ได้เจ็ดเก้า
งวดก่อนนะนะ
ครับงวดนั้นเจ็ดเก้าเต็มนะเก้าเจ็ดนะ
อืม
แต่วันนี้ก็ไปกลับเอานี่
ครับ
มามาพลาดแล้วนี่นะ
งวดนี้นะ
ครับ
ถูกทุกงวด
ถูกแทบทุกงวดแหละเว้นก็งวดหนึ่ง
ถูกแทบ อืม
ออกแทบทุกงวด
ออกแทบทุกงวดเนาะ
ครับลองลองดูนี่ครับ
สูตรของพ่อสนองเนาะ สูตรพ่อสนองเป็นสูตร
ครับ
บนล่างบอกหลักบอกครับ
ครับพูดบนล่างเลยเนี่ยเป็นบนล่างแหละส่วนมากจะไม่ค่อยพลาดหรอก
อืม บนล่างไงเนาะ ครับไม่ใครพลาดเวลาทำเนาะ
งวดนี้ไม่นี้ไม่นี้แล้วเก่าบนนี้คิดว่าบนนี้
วันนี้เก่า
ไม่เอาตามเรา
มาแล้วครับเราไปเฮ็ดสูตรให้บ้างหันมาแล้ว
ครับ
เราละ
เราอิ่มแล้ววะนะ
ชอบตามไปแล้วนะ ไปเฮ็ดสูตรคำนวณให้
ครับ
เฮ็ดได้มาแล้วมาชอบตานต่อ
ไม่ค่อยมีเวลาเฮ็ดไหนเขาก็มาถามหลายเจ้าอยู่
อืม งวดบ่หันถือว่าครับ
คือห้าสิบบาท
ถือห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนี่ดอกได้บ่หลายดอก
ครับ
แต่เด็กเด็กเรานี่
ได้เก้า ได้เก้าเจ็ด
เล่นเลขว่าเป็นคือเข้าก็ได้ทีละนิดทีละน้อย
แล้วก็อะไร
ได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าสองแหละงวดที่แล้วแล้วก็อะไรตัวนึงจ้ะ
โอ้งวดที่แล้ว
นั่นแหละที่เลขสามสามตัวกลับไปกลับมา
ลมเย็นดี
เย็นตรงนี้เย็นครับ
วันนี้วันนี้
ตาก็เลยเฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
วันนี้เก่าเด้อ
ผ่าตาลครับ
ลองพาโซ่ให้พี่น้องมึงแน่นี่
ครับครับ
เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนที่เพิ่นเมืองแนวทางอยู่นี่อยากรู้วิธีเฮ็ดพาตาลทางมีใด
ผ่าตาลเด้อ
เอา
ครับ
เอาก็สิเอาแนวทางเด้อพี่น้องเดี๋ยวตาเราสิพาไปตานโชว์
เครื่องทำผ้าบ่ได้กินมักง่ายเด้นี่เฮา
บ่ได้แม่นกับเขาง่ายๆเด้อครับเพราะว่าห้อยตะนิ้วตาก็โดนบาดไปแล้วทีหนึง
อ้อ
ทำงัวแล้วนี่
ชะงัวนี่
ครับนี่เด้อผ่าตาล
เผลอ
อืม
อืมน่ะเห็นไหม
รอบตาลครับ
อืมคือไปเถอะ สองช่อหนึ่งช่อช่อ
ครับ
สามทีสี่ที
หน้า
นั่นได้แล้ว
ไปแล้ว
เป็นตันอ่อนอย่างนี้
ผ้าแล้วต้องแช่น้ำไปจังซี่เนาะ
ครับคันไม่แช่มันไอ้นั่น
ทำว่าแค่มันแดง
มันแดงครับ
โอ้มันแดง
แดง
เอาล่ะตาครับผมสอบถามนะครับสูตรของตานี่เดินดีมากประมาณเท่าไหร่ครับตามที่ตาเทศมานี่ครับ
อุ้ยตั้งแต่อยู่ไต้หวันนู่น
แต่แต่อยู่เมืองนอกนี่
สูตรสูตรมาจากน้องคายนะครับ
อืม
ก็เลยทำเอาถูกเข้ามาเรื่อย
สูตรนี่มาแต่หนองคาย ครับ
ก็เลยทำเอามาเรื่อยนะมันก็ได้มันเข่าของเขานะ
ครับ
ครับ
ส่วนมากนี่อยู่เป็นหลักใดครับ
อ่า
ส่วนมากนี่เป็นหลักใดครับ
รักแบบไหนก็
หลักหมายถึงว่าหลักหน่วยหลักสิบที่ได้มาคือจับคู่มาเป็นโตเลย
ครับ ครับเอาลักหน่วยลักสิบเอาเลขเอาเลขที่มันออกเลยมาคำนวณครับ
อืม
อย่างมันออกเจ็ดเก้ายังเอาตัวนั้นมาคำนวณนะ
มีสูตรมีความลับอยู่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ได้มาแต่คนไปงานอยู่ไต้หวันนำกันติ
ครับไปอยู่ไต้หวันนำกัน
โอ้แนวทางมาแต่เมืองนอกเลยครับพี่น้อง
บ้านเมือง คนน้องคายแหละเขาทำให้เลย
งวดนี้กัน
อืม
จำไว้นะ
ครับ
อินอินพอร์ต
ประมาณโดนไปได้แล้วครับสูตรตัวนี้
โอ้หลายปีเด้อผมไปแต่พศสี่สิบสาม
โอ้เจ้าปีระบาดที่นี่คูณเลขบ่ถือ
อืมครับ
ส่วนมากนี่สิอยู่บนอยู่ใต้ครับตา
โบแน่ครับอันนี้บางทีออกใต้บางทีออกบน เมื่อกี้นี่ก็ออกล่างเมื่อกี้
ครับ
อืม
หมายถึงว่าพี่น้องเฮาคันตาตาสิปล่อยออกมานี่ก็สามารถเอาไปได้
ครับ ครับ
ทั้งสองเป็นแนวทางเนาะตาเนาะ
มีโอกาสครับมีโอกาสถูกหลายอยู่
ครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
ไหนล่ะตัวใดล่ะตาเฮ็ดไว้ล่ะ ตัวใดตา
อ้าวเนี่ย
เอาดูนี่
เอาซูมซูมพี่น้อง
นี่แหละมีเลขสามตัวแค่นี้สามตัวงวดไหนก็สามตัวครับผมขายของกันเนี่ย
แหมมาสิเห็นเนาะบ่นี่ คือบ่ชัดเนาะ
สามตัว
ครับ ไปกลับเอาบนล่าง
เอาอ่านให้ฟังเด้อครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับเก้าห้าเก้าหนึ่ง
ครับนั่น ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ครับ นี่แหละ
อ่า แต่ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
ครับผม
เอาเลย
อ๋อไปบ่นถือไปพร้อมรถ
เขียน เขียนให้พี่น้องเบิ่งตัวใหญ่ๆจักหน่อยแหน่
ครับ
นี่ละถือได้ไหมนี่
เป็นหยัง
ครับ
เนาะ
เก้าห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ครับลงไปดู
สูตรพ่อสนองอินพอร์ตจากเมืองนอกนะครับ
ครับ
เอาอีพอร์ต
โอ้
เก้าห้าหนึ่ง ง่ายๆเล็กๆอยู่ได้นี่นี่เลขอยู่สามตัวเนาะ
ครับ เลือกสามตัวครับ
ครับ
ส่วนมากที่ไม่ค่อยพลาดหรอก
เก้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
ครับ
จับเอาเนาะ
นะครับ เอานะครับ
ไปบนไปล่าง
ครับ
อินพอร์ตจากไต้หวันนะครับนี่พี่
เบิ่งกัน
อินพอร์ตจากไต้หวันเบิ่งกันไหม
น้องเอ้ย ครับเก้าห้าหนึ่งครับ เก้าห้าเก้าหนึ่ง
บ่เนาะพี่น้องเนาะพยายามสิเอาเข้าเบิ่งให้ใกล้ๆ
ห้าหนึ่งนะครับสูตรพ่อสนองนะครับ
ครับลองดู
เก้าห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ ผมแล้วเขาเด่นหลายเนาะ
พี่น้องอยากอุดหนุนบักตาลกับมาได้เด้ออยู่
ของขายไหม
ทางพาดหนองสองห้องขอนแก่นเนาะทางที่จะเข้าไป
ครับ
ตาครับเราแนวทางที่ตาปล่อยออกมามื้อนี้นี่ครับตามีโตพิเศษบ่ครับสำหรับ
สองห้องทางพาด งั้นเป็นไทย
เนี่ยแหละครับ อันนี้แค่นี้แหละผมเล่นแค่นี้
เล่นแค่นี้หางนี่
ครับนี่ผมไม่เล่นหลายเล่นแค่นี้ตัวสามสิบสี่สิบบาทตัวละห้าสิบบาทนะ
มีแค่นี้
ครับ
แล้วผมไม่เล่นรวด
เข้ากันเข้ากัน
เท่ากันหมดเลยผมลง
เข้ากันหมดเลยไม่มีตัวรัก
ครับ
เท่ากัน
รักทุกตัวเลย
ถ้าว่าห้าสิบก็ห้าสิบหมดเลยคูณห้าสิบครับ
สามตัวนี่เท่ากัน
อืมไม่มีตัวไหนพิเศษแต่ว่ารักทุกตัว
ครับ ครับผมมันรักตัวนะเลยออกมาแต่
สำหรับคลิปนี้นะครับเบิ่งแล้วชอบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
แต่ว่าชอบตัวไหนก็ไม่กล้าจะพูด
ครับหมื่นแปดหมื่นน้อยนะขายแค่
ติดตาม
นะ
จากปีใหม่
ครับผมสรุป
ถึงเดือน
แนวทางของพ่อสนอง
มิถุนา หมดแล้ว
วิทหนาเพิ่น
นะครับผม ตัวเลขน่าลุ้นน่าสนใจเลยนะครับเนาะพ่อสนอง
ครับเขาไม่ให้เขา หมดหมดพิษแล้ว
เพราะว่าไปแบกไม่ยากเนาะ
นะครับสามหางเองนะครับเก้าห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ครับเขาไม่ให้ลงแล้วครับ ว่าเขา
แต่ตายังออกอยู่
ให้วิ่งห้านะครับ
ก็ออกก็มีเรื่อยแหละแต่
เอฟซีทุกคนทุกท่าน
ที่นี่มันผลไม้ออก
ลองดูเด้อนะครับ
ผลไม้แนวอื่นมันออก
ผลไม้ออก
เก้าห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งวิ่งห้า
นี่เขาก็ไม่ค่อย ที่ช่วงนี้แหละไปถึง
น่าลุ้นน่าสนใจน่าลงทุนนะครับไม่เยอะตัว
เนี่ยเดือนมิถุนา เดือนมิถุนาหมดละ เดือนหมดแล้ว
สำหรับแนวทางพ่อสนองนะครับผม
ครับ หาขายเยอะ
อ่ะพี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะได้นะครับเนาะนะครับเส้นทางนะครับออกจากอำเภอ บ้านใหม่นะครับหรือว่าออกจากพุทธสงฆ์มาเส้น
รัฐบาลนะครับของวันที่
อำเภอหนองสองห้องนะครับแวะได้นะครับ
เป็นตั้งแต่เรา
ร้านขายตาลพ่อสนอง
นะครับขอบคุณพ่อน้องหลาย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผม ขอให้ท่านโชคดีนะครับในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับแนวทางพ่อสนองนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันนะครับผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม